คมบังวะ คมบังวะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแปลว่าสวัสดีตอนเย็นนะฮะวันนี้ผมมาแปลกนิดหนึ่งนะครับก็ใส่ชุดแบบซามูไรมาเลยเนื่องจากตอนนี้อยู่ที่ ทาคายามะนะครับที่ญี่ปุ่นที่อัดวิดีโอนี้เนี่ยเพื่อที่จะมาแบ่งปันนะครับประสบการณ์ของการใช้ภาษาญี่ปุ่นและเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับได้ค่อนข้างจะเร็วนะครับซึ่งเคล็ดลับที่ใช้นี้ก็ทำให้ ผู้ร่วมเดินทางนะครับแล้วก็คนญี่ปุ่นหลายคนก็รู้สึกตกใจว่าทำไมผมสามารถเรียนภาษาญี่ปุ่นได้ค่อนข้างจะเร็วนะครับไม่ได้เก่งไม่ได้มีความฉลาดอะไรมากกว่าคนอื่นนะครับเพียงแต่ว่ามีเคล็ดลับที่อยากจะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับเคล็ดลับนั้นก็คือการใช้ความประทับใจในการจำคำศัพท์ต่างๆแทนที่จะใช้แค่สมองนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอลองแบ่งปันอะไรเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนลองทำตามดูนะครับผมจะลองถามดูว่า ครั้งแรกนะครับถ้าคุณเคยมีแฟนแล้วเนี่ยคุณจำได้ไหมว่าคุณเจอเขาที่ไหนนะครับ เป็นแฟนคนแรกนะครับลองคิดดูว่าแฟนคนแรกเนี่ยหรือแฟนคนปัจจุบันนะครับถ้ามีอยู่แค่คนเดียวเนี่ยครั้งแรกเราเจอเขาที่ไหนนะครับหรือว่าจะนึกไปถึง first kiss ก็ได้นะครับคือจูบครั้งแรกนะครับหรือว่ากอดเขาครั้งแรกจับมือกับ เธอคนนั้นครั้งแรกนะครับหรือว่าสบตากันครั้งแรกถ้าเกิดเราเคยรักเขาหรือว่าแม้แต่ตอนนี้ไม่ได้รักอยู่แล้วเนี่ยนะฮะแต่หลายคนเมื่อนึกย้อนไปเนี่ยถามว่านึกได้ไหมก็คงจะนึกได้ไม่ยากใช่ไหมฮะสำหรับอะไรที่เป็นครั้งแรกเรามักจะจำได้ดีนะครับไม่ว่ามันจะนานเท่าไหร่ ทีนี้ผมจะถามคำถามใหม่แล้วอันนี้ฟังดีๆเลยนะครับผมจะถามว่า มื้อกลางวันเมื่อ6วันที่แล้วคุณทานอะไร ลองนึกดูดีๆนะครับลองนึกดูดีๆว่า6วันที่แล้วมื้อกลางวันทานอะไรนะฮะ ทีนี้ผมจะถามคำถามสำคัญมากๆก็คือว่าเมื่อกี้เนี่ยคำถามแรกหรือคำถามที่2มันยากกว่ากัน หลายคนจะพบว่าคำถามที่2เนี่ยมันยากกว่านะครับก็คือว่า6วันที่แล้วมื้อแรกทานอะไรนะครับทั้งที่จริงๆคำถามที่2เนี่ยมัน ใช้เวลาแค่6วันนะครับคือมันเพิ่งผ่านไปแค่6วันในขณะที่จับมือแฟนเห็นหน้าแฟนจูบแฟนนะครับหรือว่ากอดแฟนสบตาแฟนครั้งแรกนะครับมันอาจจะหลายปีมาแล้วบางคน10ปีบางคน5ปี3ปี1ปี20ปี25ปีนะครับหลายครั้งเนี่ยมันนานมากแล้วแต่ทำไมเราจำได้แล้วทำไมกินอาหารครั้ง6วันที่แล้วตอนกลางวันเราถึงนึกออกยากมากกว่าเยอะนะครับเนื่องจากนะครับการทำงานของสมองคือมันไม่ได้จำนะครับ สิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับในระยะเวลาเท่านั้นนะครับแต่สมองจะจำสิ่งที่มันประทับใจที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผมใช้เคล็ดลับการจำคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยผมจึงใช้ความประทับใจแล้วก็ความรู้สึกนะครับแปลกๆที่เกิดขึ้นกับคำนั้นเนี่ยในการจำมันให้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ตัวอย่างไปสัก 4-5 คำอย่างเช่นคำว่า excuse me หรือขอโทษเนี่ยเวลาที่ เดินนะครับเวลาเราเดินไปหรือว่ามีคนขวางคนญี่ปุ่นขวางอยู่เงี้ยเราจะพูดว่าซูมิมาเซ็นนะครับซูมิมาเซ็นแปลว่าขอโทษ excuse me คือขอเดินไปทางนั้นหน่อยนะครับทีนี้ทำไมผมถึงจำคำนี้ได้นะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยคือผมเนี่ยนึกภาพซูโม่นะครับซูโม่ตัวใหญ่ๆเนี่ยเดินมานึกออกป่ะซูโม่แบบอูอูอูเงี้ยแล้วก็พอเป็นซูโม่เดินมาเขาก็ต้องบอกคนก็ต้องแตกกระเจิงถูกไหมฮะเขาก็ต้องขอโทษเขาก็เลยบอกว่าซูมิมาเซ็นนะครับซูโม่นะครับผมก็เลยจำได้ว่าอ๋อซูโม่ตัวใหญ่นะครับ เวลาที่นึกก็เลยนึกแบบนี้ว่าเอ๊ะคำนั้นที่แปลว่าexcuse me หรือขอโทษผมขอเดินผ่านไปหน่อยเนี่ยต้องใช้คำว่าอะไรหลายครั้งเราก็จะลืมไปละหรือหลายคนท่องก็ลืมนะครับแต่ถ้าเกิดใช้การนึกเป็นภาพหรือความประทับใจแทนก็คือนึกว่าแบบซูโม่เดินมาแล้วนะครับว่าอ๋อซูโม่ซูมิมาเซ็นแล้วก็จำได้แบบนี้นะฮะอันนี้คืออันที่หนึ่ง ขอโทษมี2แบบนะเมื่อกี้คือขอโทษแบบ เดินนะครับแล้วต้อง ผ่านไปหรือว่า ยกมือนะครับในร้านอาหารแล้วบอกว่าซูมิมาเซ็นนะครับ คือ excuse me คือขอโทษนะครับ มีอะไรที่อยากจะสั่งนะครับพนักงานเสิร์ฟหน่อยก็นึกภาพซูโม่อ้วนๆนะครับที่แบบกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มสักทีก็เลยแบบเป็นซูโม่ก็เลยต้องซูมิมาเซ็นนะครับยกมือเรื่อยๆนะครับ excuse me หรือขอนะครับขอโทษเรื่อยๆว่าเรียกพนักงานเรื่อยๆเพราะว่ากินข้าวเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเงี้ยพอเราจำเป็นภาพเป็นความประทับใจแปลกๆปุ๊บเนี่ยสมองมันจะจำได้แล้วทำไมมันถึงจำได้เนี่ยเดี๋ยวช่วงหลังผมจะมาอธิบายนะครับเป็นเชิงวิทยาศาสตร์แต่เรามาดูคำอื่นกันก่อนนะฮะอย่างเช่นคำต่อไปคืออันนี้ขอโทษแบบเหยียบเท้านะครับสมมุติว่าเราเผลอเหยียบเท้าคนนะครับหรือว่าเราเผลอ เราทำอะไรผิดไปนะครับอย่างเช่นว่าปล่อยให้เขารอนานเงี้ย อันเนี้ยภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าโกมินาไซนะครับทีนี้หลายคนก็จำโกมินาไซไม่ได้ถามว่าทำไมผมจำโกมินาไซได้ผมจำเป็นภาษาอังกฤษครับโกมินาไซแปลว่า กูเสียใจ <laughs> คือกูเสียใจนะครับกูเสียใจโกมินาไซอย่างเงี้ยผมก็แบบ ใช้โกกับกูเนี่ยมาผูกโยงกันเป็นความประทับใจ จำไว้ว่ายิ่งอะไรตลกไร้สาระนะครับหรือว่าแปลกๆเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยสมองมันจะยิ่งจำได้นะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างเพิ่มนะครับแล้วก็มีเหตุผลด้วยว่าทำไมนะครับจริงๆผมว่าผมอธิบายเหตุผลเลยดีกว่านะจะได้เข้าใจว่าทำไมสมองถึงจำสิ่งที่มันตลกแปลกๆแล้วก็ประหลาดได้ดีที่สุดนะครับเนื่องจากนี้ครับ เวลาที่สมองบันทึกความทรงจำเนี่ยสมองจะมีส่วนที่เรียกว่าฮิปโปแกมปัสนะครับฮิปโปแกมปัสเนี่ยมันจะเป็นรูปเหมือนกับ ม้าน้ำนะครับโค้งๆอย่างนี้นะครับในสมองของเราโค้งๆอย่างนี้นะครับทีนี้เนี่ยส่วนความทรงจำเนี่ยมันจะไปลิงก์หรือว่าต่อกับส่วนที่เรียกว่า อะมิกดาลานะครับอะมิกดาลาเนี่ยคือส่วนของอารมณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าความทรงจำของเรานะครับกับอารมณ์ของเราเนี่ยมันอยู่ติดกันในสมองนะครับจำไว้นะความทรงจำเราจะยิ่งจำอะไรได้มากถ้าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ ไม่เชื่อลองนึกดูในชีวิตเรานะฮะสังเกตดูดีๆว่าสิ่งที่เราจำได้มากที่สุด ไม่ลืมที่สุดคือสิ่งที่มีอารมณ์อยู่ในนั้นเยอะที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความกลัวนะครับความ สิ่งที่เรากลัวมากเหตุการณ์ที่ทำให้เรากลัวมาก เหตุการณ์ที่ทำให้เราโกรธมาก เหตุการณ์ที่ทำให้เรารักมาก เหตุการณ์ที่ทำให้เราหลงมาก เหตุการณ์ที่ทำให้เรา อิจฉามากนะครับ ตกใจมาก ดีใจมาก เสียใจมาก พวกเนี้ยไม่ลืมครับ คือถ้าไม่ได้เป็นแบบอัลไซเมอร์แบบกระถางต้นไม้ตกใส่หัว5รอบนะฮะ ไม่มีทางครับ ลืมยากมากนะฮะเหตุการณ์พวกนี้ เพราะมันอะไรครับ ประทับใจนะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้นะฮะว่าถ้าอยากจำอะไรได้ดีนะครับจำอะไรได้นานจำอะไรได้เร็ว ต้องผูกโยงมันเข้ากับอารมณ์ต่างๆนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โห ทำให้ตัวเองร้องไห้เวลาอยากจำอะไรนะไม่ใช่นะฮะก็ใช้เคล็ดลับอย่างที่ผมบอกนะครับทำให้เกิดความตลกตกใจนะฮะให้ตัวเองตกใจว่า ทำไมสิ่งนี้ถึงเราถึงคิดขึ้นมาได้ อย่างเงี้ยสมองก็จะจำได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายต่อ เดี๋ยวเอาคำศัพท์อื่นๆไปนะครับ จะได้เห็นภาพชัด มีคำว่าอะไรอีก มีคำว่า good night หรือว่าราตรีสวัสดิ์นะครับ อันนี้ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโอยาซุมินาไซนะครับโอยาซุมินาไซนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยผมใช้คำว่าโอยโอยาโอยาคือโอยาง่วงนะครับแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเว้ยนะครับง่วงนะครับโอยาโอยาพอผมนึกไม่ออกว่าจะพูดว่าราตรีสวัสดิ์กับเขายังไงนะครับหรือว่า good night กับเขายังไงเนี่ยผมก็นึกเลยว่าโอ้ยง่วงนะครับผมว่าอ๋อโอยากุมินาไซนะครับแล้วก็เป็นที่ประทับใจกันไปนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ทราบนะว่าผมใช้เคล็ดลับนี้ ซึ่งลองไปใช้ดูนะครับ ผมใช้มาทุกอย่างแล้วก็ได้ผลมากๆนะฮะมีตัวอื่นนะฮะมีตัวอื่นอีกนะอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นภูเขากับแม่น้ำนะครับ คำว่าแม่น้ำเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้คำว่าคาวะนะครับคาวะนะครับเป็นรูปคล้ายๆแม่น้ำนะครับสามเส้นคาวะเนี่ยผมจำได้ยังไงว่าคาวะเป็นแม่น้ำนะครับผมจำว่าคาวะคือขวางวะนะฮะแม่น้ำมันขวางว่ะนะฮะมันก็คือคาวะแม่น้ำนะครับทีนี้พอใครมาถามว่าแม่น้ำคืออะไร ขวางว่ะ แม่คาวะผมก็จำได้ ยามาคือภูเขานะครับยามาภาษาญี่ปุ่นคือภูเขา ผมจำยังไงยามาคือยายมากยายมากภูเขายายมากนะครับ ก็คือยามาไม่มีลืมครับไม่มีทางลืมนะฮะเพราะว่าเราทำให้ตัวเองรู้สึกตลกนะครับแล้วก็ตกใจแล้วก็บางทีก็ขำนะครับพอไปเล่าให้คนอื่นฟังก็เราก็ขำไปด้วย อีกคนก็ขำไปด้วยพอมันอีกคนนึงขำเราขำอะไรเงี้ยฮะพอมันมีอารมณ์อยู่ในนั้นมาก เราก็เลยจำมันได้ แล้วผมก็เลยไม่ลืมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าในชีวิตนี้คุณจะอยากจะจำอะไรนะครับ อย่างเช่นนะครับแต่ก่อนเนี้ยผมพยายามจะจำคำราชาศัพท์นะครับให้ได้นะฮะผมก็พยายามจำเกือบตายเลยแล้วเสร็จแล้วพ่อผมนานมาแล้วก็สอนผมว่า อย่างเช่นพระชิวหาแปลว่าลิ้นใช่ไหมพ่อก็ให้จำว่าพระชิวหาเนี่ยคือพระชิมหาร <laughs> นะพระชิมหารคือพระชิวหาเชื่อไหมผมโอ้โหผมจำได้ทุกวันนี้เลยจำจนตายเลยคำเนี้ยนะฮะผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้คุณก็ไม่มีทางลืมหลังจากดูวิดีโอนี้ไปเป็น 10-20 ปีคุณก็จะไม่ลืมพระชิวหาพระชิมหารของผมแน่นอนนะครับเพราะมันฮาฮะมันบ้านะมันบ้าบ้าเพราะฉะนั้นนะครับลองหาวิธีทำให้ตัวเองรู้สึกนะครับอย่างที่บอกเกิดอารมณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับประทับใจนะครับโดยเฉพาะการตกใจประทับใจขำนะครับแล้วเราจะจำสิ่งนั้นได้นะครับ และสุดท้ายจะฝากไว้ว่าไม่ต้องเป็นชื่อคนหรือการเรียนภาษาอย่างเดียวนะฮะแต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรในชีวิตที่เราอยากจะจำมันให้ได้นานจำมันให้ได้ดีนะครับจำไว้ว่าสมองจะจำสิ่งนั้นได้ดีต่อเมื่อเรารักเราประทับใจเรามีความสุขนะครับหรือความเศร้ากับมัน ดังนั้นเวลาเราอยากจะเรียนอะไรให้จำได้นานนะครับอย่าลืมว่าเราต้องหาสิ่งที่เราประทับใจในวิชานั้นให้ได้นะครับหรือในศาสตร์นั้นหรือในสิ่งสิ่งนั้นหรือในคนคนนั้นถ้ามีสิ่งไหนนะครับในนั้นนะครับในอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เราประทับใจได้เกิดอารมณ์ต่างๆได้นะครับ เราถึงจะจำมันได้และเราถึงจะเรียนมันได้และเราถึงจะเรียนรู้มันได้เร็วนะครับนั่นคือสาเหตุที่ทำไมความรักจึงสำคัญมากๆสำหรับการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีอย่างอื่นมาต่อให้เป็นความรู้อีกเรื่อยๆแต่วันนี้พอแค่นี้ก่อน โอ้ยง่วง <laughs> โอ้ยง่วงไปนอนแล้วโอยาสุมินาไซ อาริกาโตโซเอมัสขอบคุณมากๆที่รับฟังครับ